คือส่วนของสถานีเกษตรหลวง ดอยอินทนนท์ครับก็คล้ายๆกับเกษตรหลวงอ่างขางครับจะดูว่า ระหว่างดอกไม้อ่างขางกับ ของอินทนนท์อันไหนจะแจ่มจะสวยกว่ากัน ตามไปดูด้วยกันนะครับ ก็ ดู เขาให้ เดินรถทางเดียว ดูนะครับเกษตรหลวงดอยอินทนนท์ครับอันนี้ ก็มันเหมือนกับเกษตรหลวงอ่างขาง ก็เป็นโครงการหลวงไปดูด้วยกันนะครับว่า ระหว่างสองจุดนี้ อันไหนจะสวยงามมากกว่ากัน เดี๋ยวไปดูด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาดูข้างใน เขาก็มีที่จอดรถนี่เห็นไหมครับ มีร้านกาแฟที่จอดรถ อันนี้เป็น โครงการหลวง เกษตรดอยอินทนนท์อันนี้เป็นร้านกาแฟ ประมาณ โอ้ปลาเพียบ อันนี้มีปลานิลปลาคาร์ฟ มีหงส์ ลองเล่นลอยน้ำ อ๋อเดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างในนะครับ โครงการเกษตรหลวงดอยอินทนนท์ ดูด้วยกันว่าสวยงามขนาดไหน ว่าไงครับแสดงว่าเคยได้กินอาหารกับคนนะครับเนี่ย ว่าไงครับ ไม่มีอาหารมาฝากเลย อันนี้เรียกหงส์มามั้งครับ ครับ อันนี้หงส์ แต่สีดำๆนะครับ <laughs> เขาตามผมเลยว่า ผมจะไปยังไงมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย บ๊ายบาย แล้วออกจาก ส่วนตรงนั้นมา ก็จะมานี่ก็คงจะเป็นอีกสายพันธุ์ก็คือหงส์ขาวครับกับเป็ด มากลับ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 โห แสดงว่าเคยกินอาหารจากคนครับ พอเห็นผมมาก็ล่วยเข้าใส่เลย ทางนี้ก็มีดอกไม้สวยเหมือนกัน สวน80 ปี พชนาสาเกษตรหลวงดอยอินทนนท์ครับถ้าไปทางอ่างขางก็เสร็จเกษตรหลวงดอยอ่างขางนั่นก็สวยงาม อันนี้ก็สวยงามอยู่ครับแต่คงจะไม่ใหญ่เท่าอ่างดอยอ่างขาง ก็เป็นสวน80 ปีแล้วมันสวยงาม สวนเกษตรหลวงดอยอินทนนท์ครับ ก็สวยงามมีภูเขาล้อมรอบเป็นทัศนียภาพ โรงเรียน อันนี้เป็นโรง เพาะ อ๋อ มันจัดแสดงพันธุ์พืชอะไรประมาณ ส่วนของเจ้าหน้าที่ทำงาน ตรงนี้ก็ลงเดินไปได้ไปถึงโน่น ผมจะไปแค่ตามเส้นทางเดินทำไปให้ อันนี้ก็ยังมีนะครับ ต้นกุหลาบพันปีที่นี่ก็มีด้วย <laughs> อ้าวไล่ล่อกันใหญ่แล้ว ไล่สอยกันใหญ่แล้ว <laughs> ก็ตามดูไปด้วยกันครับว่า มีอะไรบ้าง เกษตรหลวงดอยอ่างขาง ทางนี้ก็ จะเป็นส่วนของ อันนี้ดอกไม้ สวยงาม โรงเรียนรวบรวมจัดแสดงอันนี้เฟิร์นครับ เท่าที่เห็นเฟิร์น ต้นใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา คืออันนี้ ก็มีทางให้เดินก็จะเดิน อันนี้เป็นสวนเฟิร์นครับ เดินเข้าไปดูด้วยกัน โอ้มันก็ใหญ่นี่ครับ ที่เห็นขาวๆเป็นของนี่ทั้งนั้นเลย นี่เป็นต้นเฟิร์นครับต้นเฟิร์น ผมก็ไม่เคยเห็นต้นเฟิร์นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ นี่ใหญ่มากสกุลกีบแรด นี่คือยอดอ่อนของมัน ยอดเฟิร์น กว่าจะโตได้เนาะ ก็มีชื่อพันธุ์หลายพันธุ์แตกต่างไป เป็นต้นเฟิร์นทั้งนั้นครับ ทางนู้นเขาก็เดินไปได้เรื่อยๆจะเดินเลย นี่ก็เป็นเฟิร์นอีกพันธุ์หนึ่ง เฟิร์นแคะครับ กูดดอยแพะแคะ สวยงามมากเลย ก็จัดส่วนไว้สวยงาม ดอกอะไรไม่รู้สวย สีแดง นี่ก็เป็นบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง ตรงนี้กลิ่นหอมมาก นี่เขา ก็เป็นจุดเดินขึ้นไปได้ถึงโน่นอ๋อเขามีห้องพักด้วยนะครับตรงนี้ เปิดให้คนได้เข้าพัก นี่เขา เรียกว่า ทำสวยงามหรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้ก็ดอกอะไรเนี่ยไม่แน่ใจสวยดี นี่ครับ มีสีขาวสีม่วง ดอก ก็สวยไปอีกแบบ ส่วนข้างบนเป็นรีสอร์ทเลยครับ เขาของสวนหรือของที่ไหน เขาพักกันคืนเท่าไหร่ไหมเนี่ย
เอ้ยมาเดี๋ยวนี้นี่มารู้แล้วค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกชอบพัก
เหรอ
แต่ก่อนนี่ ชอบ
อ๋อ ดอกไม้สวยงามมาก นี่เป็นสวนของส่วนของเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ ที่จริง ใหญ่ อันนี้เป็นสวนจัดแสดงไว้เฉยๆ แล้วก็ที่เห็นขาวๆไกลๆเป็นส่วนของ สวนเพาะเลี้ยง แล้วก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ อันนี้คือดอกอะไร ใครรู้วงมา ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ก็เป็นส่วนในส่วน ของเกษตรหลวงอ่างขางครับ สวยงามมาก นี่ก็อีกแบบหนึ่ง ก็จะขอสิ้นสุด สวนรุกขชาติ โครงการหลวงดอยอินทนนท์ไว้ เพียงเท่านี้นะครับ จัด รวบรวมพันธุ์กาแฟ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ร้านอาหารบ้านพักมีบริการ ครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องของท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ